ในการเก็บของทางภาพคือสวยจริงครับ กล้องชัดจริง ผมบอกเลยว่ากล้องรุ่นนี้คุ้มราคามากกับที่เราเสียเงินไปนะครับผม นี่ ดูครับ หน้าชัดหลังเบลอ สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวนะครับผมหลังจากที่ผมใช้งานมาเกือบ 60 วันครับ กับเจ้าตัว Infinix Note 12 ครับ ตัวนี้ใช้ Helio G99 ครับ ซึ่งเป็นตัวที่เล่นเกมถือว่าโอเคมากครับ ในการใช้งานเดี๋ยวผมจะขอรีวิวอย่างตรงไปตรงมาให้เพื่อนๆผมได้ทำการตัดสินใจในการซื้อนะครับผมในการใช้งานบนรถผมภายนอกของเจ้าตัวนี้นะครับผมในการใช้งานผมว่าวัสดุตัวนี้ครับเวลาสัมผัสครับผมมันไม่ค่อยติดรอยนิ้วมือถือว่าโอเคมากเลยครับในการใช้งานในกล่องก็แถมตัวเคสนะครับแล้วก็แถมที่ชาร์จครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับผมสำหรับที่ชาร์จเขาแถมมาให้เราครับกับเคสยางด้วยถือว่าสปอร์ตครับ Infinix ครับนี่เลยแล้วก็ตัวสายชาร์จแล้วก็หัวชาร์จครับซึ่งหัวชาร์จเดิมสามารถใช้กับตัวนี้ได้ครับเป็นหัวชาร์จที่รองรับ fast charge ก็ขึ้น fast charge นะครับเช่นเอาหัวชาร์จบางยี่ห้อมาชาร์จก็สามารถใช้งานได้นะครับตัวแฟลชครับตัวนี้ไฟคือสว่างมากผมใช้งานมาครับดูครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับดูครับว่าไฟแฟลชมันสว่างจริงสีสันในการถ่ายรูปถือว่าโอเคมากเลยครับกับไฟแฟลชตัวนี้นะครับผมในการใช้งานนะครับนี่เลยสเปคก็ตามนี้เลยครับผมในการใช้งานแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับผมใช้เกือบๆ1วันก็สามารถใช้งานได้ใช้มานานนะครับถือว่าโอเคมากเลยกับตัวนี้ในการใช้งานผมใช้งานในการฟังเพลงดูหนังแล้วก็แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ถือว่าตอบโจทย์นะครับผมเล่นเกมในการเล่นเกมผมก็เล่นนะครับเกือบๆ1วันถือว่าเหลือๆครับในการใช้งานกับแบตเตอรี่ตัวนี้ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับ fast charge 33 วัตต์ถือว่าโอเคมากเลยในการใช้งานอันนี้นะคือปุ่มสแกนลายนิ้วมือนะครับสามารถสแกนเลยอันนี้ก็คือปุ่มลดเสียงแล้วก็เพิ่มเสียงนะครับแล้วก็ปุ่มนี้คือปลดล็อกได้ด้วยเป็นปุ่ม power กดค้างก็สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็ถาดซิมนะครับเป็นถาดซิมแบบ2ซิมและ1 SD card นะครับผมสามารถใช้งานได้ไม่ต้องเรียกซิมใดซิมหนึ่งนะครับผมก็สามารถใช้งานได้เลยครับในการใช้งานนะครับนี่ ตัวกล้องครับตัวกล้องข้างหลังกล้องตัวนี้ครับรองรับสูงสุดอยู่ที่108ล้านนะครับเป็นเลนส์หลักนะครับแล้วก็เป็นเลนส์ที่เป็นเลนส์ depth แล้วก็เลนส์ไมโครอยู่ที่2ล้านนะครับผมในการใช้งานนะครับนี่ผมชอบมากวัสดุมันจับแล้วมันไม่เป็นรอยครับถือว่าราคาเนี้ยคือโคตรคุ้มเลยครับบอกเลยว่าราคานี้คุ้มมากในการใช้งานวัสดุนี้ผมใช้งานมาเห็นไหมว่าเป็นรอยยากมากครับผมในการใช้งานนะครับ นี่ เป็นรอยยากจริงครับผมในการใช้งานนะครับ นี่กล้องหน้าคือ16ล้านพิกเซลนะครับเดี๋ยวผมจะลองถ่ายกล้องหน้าให้ดูครับ นี่ ถือว่ากล้องหน้าการเก็บ contrast ของภาพคือดีมากครับ มีหน้าชัดหลังเบลอด้วยนะครับผมในการใช้ครับ หมวดบุคคลก็จะมีหน้าชัดหลังเบลอครับผมในการใช้งานถือว่าตอบโจทย์นะ แล้วก็หมวดวิดีโอนะครับผมสามารถถ่ายกล้องหลังนี่ครับกล้องหลังเดี๋ยวผมสลับกล้องหลังให้ดูนะครับกล้องถ่ายได้สูงสุดนะครับ 2K 30 เฟรมนะครับ แล้วก็ตัว 1080p ถ่ายได้สูงสุดได้ 60 เฟรมนะครับ นี่เลยครับ 1080p ถ่ายได้สูงสุด 60 เฟรมนะครับ หมวดภาพยนตร์ก็มีนะครับผมนี่เลยถือว่าโอเคมากเลยครับมีห้องหมวดภาพยนตร์ครับนี่ แล้วก็สามารถถ่ายภาพยนตร์ได้เป็นหมวดที่มีประสิทธิภาพดีครับผมนี่แล้วก็จับโฟกัสมันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนถ่ายหนังครับถือว่าเป็นหมวดที่ครบครันมากเลยครับผมในการใช้งานนะครับ นี่ครับในที่มืดถือว่าถ่ายได้ที่แสงน้อยถือว่าโอเคมากเลยครับผมในการใช้งานกับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมตัวรูปที่ผมถ่ายมานะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับผมจะขอพูดด้วยความตรงไปตรงมาเลยครับสังเกตไหมครับว่าในการเก็บท้องฟ้าครับ contrast ของภาพถือว่าดีมากเลยครับผมนี่เห็นไหมครับว่าเก็บ contrast ภาพคือดีจริงครับ ดูครับสีสันเก็บสีเขียวถือว่าตอบโจทย์มากเลยครับผมในการใช้งานเห็นไหมนี่เลยครับ นี่เห็นไหมว่าตอบโจทย์นะครับผมอันนี้กล้องหน้าเห็นไหมว่าในการเก็บ contrast กล้องหน้าถือโอเคมากเลยครับผมกับเจ้า Infinix Note 12 Pro นะครับผมนี่ถึงแม้ว่าตัวนี้ไม่รองรับ 5G แต่ผมรองรับ 4G ผมว่ามันก็ความเร็วดีนะครับเห็นไหมว่าในการเก็บนะครับผมดูหน้าผมครับเก็บ contrast ของใบหน้าคือโคตรดีเลยบอกราคานี้กล้องหน้าคือดีมากครับเห็นไหมครับกล้องหลังครับในการเก็บ contrast ภาพคือสวยจริงครับกล้องชัดจริงผมบอกเลยว่ากล้องรุ่นนี้คุ้มราคามากกับที่เราเสียเงินไปนะครับผมนี่ ดูครับหน้าชัดหลังเบลอนี่มันไม่เป็นเหมือนหรอกครับมันทำรายละเอียดของภาพคือโคตรดีเลยครับเห็นไหมครับว่า detail ของภาพครับเก็บ detail คือดีมากเลยครับผมในการใช้งานเห็นไหมว่าถ่ายดอกไม้คือสวยงามจริงครับในการใช้งาน นี่อันนี้ผมก็ทดลองครับผมในการถ่ายเห็นไหมว่าเก็บ contrast ของภาพคือดีจริงครับในการใช้งานเห็นไหมหน้าผมครับอันนี้กล้องสดนะไม่ได้ผ่านแอปนะครับถือว่าในการปรับโหมด Beauty ถือว่าโอเคมากเลยครับผมในการใช้งานนะครับนี่เลยครับผมชอบมากรุ่นนี้คือการเก็บท้องฟ้าครับเก็บท้องฟ้าคือโอเคมากสวยมากต้นไม้ใบหญ้าอาคารครับเก็บ contrast ของภาพคือดีมากเลยครับผมในการใช้งานนะครับดูครับนี่ครับกดย้อนกลับ สวยจริงนะครับผมในการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็ถือว่าตอบโจทย์มากครับในการใช้งานนะครับ แต่วิดีโอครับบางทีมันอาจจะมีการสั่นนะแต่ผมว่ามันก็ถ่ายได้พอโอเคอยู่นะครับผมในการใช้งานลำโพงตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ครับเป็นลำโพง2ตัวที่ทำงานได้อย่างโอเคมากเลยครับผมในการใช้งานนะครับนี่ดูครับ นี่ครับ ดูครับว่าลำโพงก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่อันนี้เป็นตัวไมค์นะครับ กล้องถือว่ามีการสั่นในตัวเลนส์
ถือว่า นิ่งดีครับ
แต่มันก็โอเคนะครับผมในการถ่ายนะครับผม นี่ เดี๋ยวขอปิดเสียงสักครู่นะครับ
แสงตอนนี้ก็ประมาณเที่ยง
แสงคือเห็นไหมว่าเก็บดีนะครับ แต่การสั่นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ก็คุ้มค่าคุ้มราคามาก ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ อันนี้ผมทดลองวิ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมกับตัวนี้นะ ในการใช้งานถือว่าคุ้มครับ เรื่องกล้องผมบอกเลยว่าคุ้มจริงนะครับ นี่เลย เรื่องเกมครับ ผมจะขอพูดเรื่องเกมก่อน เรื่องเกม ROV นะครับ ผมสามารถใช้งานปรับกลางๆ ถือว่าไหลลื่นมากครับ ในการใช้งานปิงไม่ค่อยเยอะครับผม แล้วก็ตัว Apex Legends ผมเล่นมาก็ถือว่าปรับสุดถือว่าไหลลื่นครับผม ในการใช้งาน PUBG Mobile ผมปรับกลางๆ ถือว่าไหลลื่นนะครับผม ในการใช้งานตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ครับ แล้วก็เกม Free Fire Max ถือว่าปรับสุดถือว่าไหลลื่นครับ แล้วก็ Genshin Impact ผมเล่นก็ปรับกลางๆครับ ปรับสุดได้นะ แต่ผมแนะนำว่าปรับกลางๆถือว่าในการใช้งานถือว่าโอเคมากครับผม Facebook เนี่ยผมเล่นนั่นแหละแต่ผมล็อกเอาท์ออกเฉย Facebook ถือว่าการไถเฟซถือว่าโอเคมากครับในการใช้งานครับ บอกเลยว่าตอบโจทย์จริงครับในการใช้งานตัว Facebook นะครับ Wi-Fi ก็สามารถรองรับเป็น Wi-Fi 2.4 Wi-Fi 5 นะครับผม ซึ่งเป็น Wi-Fi ที่ตอบโจทย์มากครับในการใช้งานนะครับ นี่อันนี้ TikTok เห็นว่าเราไม่ได้จับแล้วก็ไถครับผมปกติ เห็นไหมว่านี่ปึ๊บ เห็นไหมว่าปกติครับในการใช้งานถือว่าโอเคมากครับ ในการตอบโจทย์ผมมาก ตัวนี้ครับผมสามารถเอาหน่วยความจำนะครับ ตัวรอมมาเพิ่มเป็น5จิกรวมแรมที่มี8จิกก็คือรวมเป็น 13จิกนะครับหน่วยความจำตัวนี้ 256 นะครับรอมถือว่าจุเยอะมากเลยครับ แล้วก็เพิ่ม SD card ได้อีกนะครับผมในการใช้งานผมชอบมากกับความบางตัวนี้นะครับ ในการตอบแชทต่อไลน์ในการแจ้งเตือนถือว่าโอเคมากครับ Netflix เป็น L1 ครับเพื่อนๆถือว่าตอบโจทย์มากครับผมในการใช้งานครับนี่เลย YouTube ก็สามารถรองรับนะครับผมในการใช้ YouTube นะครับ ถือว่าความคมชัดในการดูหนังฟังเพลง ถือว่าตอบโจทย์ครับ นี่ ครับ เสียงลำโพง 2 ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มาก สามารถดูนะครับผม YouTube ได้เป็น 2K 60 เฟรมนะครับผมนี่เลยครับ ถือว่าโอเคมากเลยครับผมนี่จะไม่ได้รองรับ HDR นะครับ แต่ผมว่าระดับความชัดนี้ถือว่าโอเคมากเลย นี่ครับ เห็นไหมว่าสีสันของหน้าจอคือสวยงามมากเลยครับลำโพงถือว่าเสียงดังฟังชัดดีนะครับผมในการใช้งานนะ นี่ ครับ อันนี้คือลำโพงนะครับ อันนี้คือเปิดสูงสุดแล้วนะครับ นี่เราสามารถย่อขยายได้นะครับผมตรงนี้ นี่เลยก็ถือว่าโอเคมากเลยครับผมในการใช้งานนะครับสีสันของภาพถือว่า
ใหม่เกม Shopee Run วิ่งให้ไกลได้รางวัลมีทั้งโค้ดส่งฟรีเหรียญ
ตอบโจทย์นะครับผมในการใช้งานนะครับ
Shopee Coin และรางวัลใหญ่อีกเพียบ
นี่ เห็นว่าสีสันคือสดจริงครับในการใช้งานนะครับ แล้วผมจะพามาดูนะครับตัวลำโพงเผื่อเราฟังเพลงครับผมขอเพลง เห็นไหมครับว่าเสียงลำโพงถือว่าโอเคมากเลยครับผมในการใช้งานนะครับ นี่ ลำโพงนี้เสียงดีนะครับผมไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยนะครับผมในการใช้งานนะครับ นี่ เห็นไหมว่าลำโพงคือเสียงดีนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องเสียเรื่องลำโพงนะครับลำโพงมี2ตัวนะครับตัว นี้ อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ นี่เลย นี่ครับผมก็รีวิวด้วยที่ผมใช้งานมาเกือบ60 วันแล้วด้วยความตรงไปตรงมาในการใช้งานนะครับบางทีผมอาจจะพูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับแต่การใช้งานผมรู้สึกว่ามันใช้งานดีจริงนะครับผมในการใช้งานตัวนี้ครับไม่รู้หูฟัง 3.5 นะครับผมในการเชื่อมต่อกับลำโพงที่เป็นรูแจ็ค 3.5 ก็สามารถใช้งานได้ตัว นี่ครับตัวชาร์จก็สามารถใช้กับรองรับ fast charge กับทุกยี่ห้อนะครับผมที่สามารถรองรับ fast charge ก็สามารถใช้งานได้นะครับผมตัวเบราว์เซอร์ก็สามารถค้นหาใน Google นะครับผมสมมติผมค้นหาผ่านเว็บนี้นี่ Infinix เนี่ยผมก็พิมพ์ก็ถือว่าลื่นไหลนะครับผมในการใช้งานนะครับผมนี่เลยครับ ผมจะค้นหาในการใช้งานถือว่าเสถียรนะครับผมนี่เลย นี่ครับ บอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยครับผมชอบการดีไซน์มากเลยตัวนี้ครับผมในการใช้งานบอกเลยว่าแบตเตอรี่อึดจริงครับผม 5,000 มิลลิแอมป์นี้คือตอบโจทย์มากเลยครับผมก็จะมีฟังก์ชันพิเศษครับก็จะมีตัวนี่ครับ Xclone ก็สามารถโคลนแอป Facebook ได้โคลนแอป Instagram ได้ Messenger ได้หรือว่าแอป Line ก็สามารถโคลนได้นะครับผม ถือว่าตอบโจทย์นะครับแต่ไม่สามารถแอปโคลนแอปพวกเกมพวกอะไรได้ครับสามารถจะเป็นแอปพวกส่งข้อความแอป Social Network ก็สามารถโคลนได้นะครับผมในการใช้งานมีโหมดเกมโหมดอะไรต่างๆครับครบครันครับผมในการใช้งานนะครับนี่ ตัวนี่ครับเรืองแสงของปุ่มตัวนี้ถือว่าโอเคครับผมนี่เลย นี่ครับ ก็จะมีโทรศัพท์ของฉันนี่ Android เวอร์ชัน12 นะ Helio G99 กล้องหน้า 16 ล้านครับเลนส์หลักก็108 ล้านพิกเซลนะครับ 5,000 มิลลิแอมป์ก็ตามนี้เลยครับผมในการใช้งานถือว่าตอบโจทย์นะครับ บลูทูธก็รองรับนะครับ 5 ที่ผมบอกนั่นแหละ สำหรับวันนี้นะครับ PrePlay ก็จะไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากสำหรับผมก็จะไปแล้วผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ